แต่เราสำเร็จในการใช้ชีวิตได้เพราะอะไร เพราะการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจของเราเอง เราไม่อยากทำยังไม่อยากรับผลสิ่งใดอย่าไปสร้างเหตุปัจจัยในการให้รับผลในสิ่งนั้น กรรมมี3อย่างกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่มีใครหนีจาก3กรรมนี้ได้ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่มีใครหนีพ้นพวกเราทุกคนล้วนแล้วแต่ทำกรรม3อย่างนี้มาหมดกายวาจาและใจนั่นแหละกรรม กรรมมี4อย่างหนึ่งกรรมไม่สามารถเกิดขึ้นกรรมเนี่ยไม่สามารถมีใครเนี่ยสามารถดลบันดาลในกรรมนั้นได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจว่ากรรมเกิดจากการดลบันดาลเกิดจากใครลิขิตเข้าใจผิดเข้าใจใหม่ กรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเราเองโดยบันดาลเราบันดาลกรรมให้เกิดขึ้นกับชีวิตเราก็ไม่ได้ สองกรรมหรือสุขทุกข์ไม่สามารถเกิดได้ทั้งตนเองและผู้อื่นช่วยเหลือกันในการกันดลบันดาลนี่ก็เข้าใจผิดสี่กรรมหรือสุขทุกข์ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองลอยๆโดยปราศจากเหตุและปัจจัย กรรมหรือสุขทุกข์เกิดเองลอยๆไม่ได้มันต้องมีเหตุและผลเสมอ กายของพวกเราทั้งหมดนี้เรียกว่ากรรมเก่า ทำไมหน้าตาผิวพรรณรูปชั่วตัวดำดูดีไม่ดีทำไมเราถึงมีหน้าตาผิวพรรณแตกต่างกันนั่นแหละเพราะกรรมเก่าของเราทั้งหลาย ทำไมบางคนเกิดมาดูดีทำไมบางคนเกิดมาพิกลพิการง่อยเปี้ยเสียขาทำไมบางคนเกิดมาในตระกูลดีวรรณะดีทำไมบางคนเกิดมาตระกูลต่ำวรรณะสามเพราะอะไรกรรมเก่าแต่ละคนไม่เหมือนกันและกรรมของเราในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเป็นกรรมเก่าที่ไหนในอนาคตการข้างหน้าคือในชาติต่อไปของเรา เราก็จะเสวยอัตภาพของไอ้กรรมเก่าของเราตัวเนี้ยไปในอนาคตข้างหน้าดังนั้นลำดับการศึกษาในการหนีกรรมคืออะไรศีลสมาธิปัญญา ศีลเอาให้ได้5ข้อละเว้นให้ได้ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราศีล5ข้อเนี่ยมันแปลว่าปกติ ปกติของความเป็นอะไรความเป็นมนุษย์ของพวกเราถ้าเราทำไม่ได้ก็ตกจากความเป็นปกติ ความเป็นปกติคือรักษาสุคติไว้ได้เช่นรักษาอัตภาพของมนุษย์หรือเทวดาถ้าผิดปกติแปลว่าตกจากความปกติลงไป ต่ำกว่ามนุษย์คืออะไรนรกสัตว์เดรัจฉานและเปรตดังนั้นตอนนี้เราอยู่ในอัตภาพของการเป็นคนหรือมนุษย์ถ้าเราตกลงไปก็ตกไปอยู่นรกเดรัจฉานและเปรตถ้าเรารักษาศีลห้าดีศีลห้าย่อมเป็นโล่ป้องกันคุ้มกันภัยแก่เรา